เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันพุธที่ 11 มิถุนายน 2025 หัวข้อ ผูกพันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ตอนที่3 ข้อพระคำหลัก มาระโก บทที่ 10 ข้อที่ 8 8 และเขาทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกัน ดังนั้นพวกเขาจะไม่เป็นสองอีกต่อไป แต่เป็นเนื้อเดียวกัน อ่านพระคัมภีร์ เฉลยธรรมบัญญัติ บทที่ 6 ข้อที่ 6 ถึง 8 6 และจงให้ถ้อยคำเหล่านี้ที่ข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้อยู่ในใจของท่าน 7 และท่านจงสอนถ้อยคำเหล่านั้นแก่บุตรหลานของท่าน และจงพูดถึงถ้อยคำเหล่านั้นเมื่อท่านนั่งอยู่ในบ้าน เดินอยู่ตามทาง นอนลงหรือลุกขึ้น 8 จงเอาถ้อยคำเหล่านี้ผูกไว้ที่มือของท่านเป็นหมายสำคัญ และคาดไว้ที่หน้าผากของท่านเป็นสัญลักษณ์ เนื้อหา ผมจะสรุปการสอนในหัวข้อนี้โดยระบุว่า พระเจ้าต้องการให้ลูกๆของพระองค์มีความสุขในชีวิตแต่งงานของพวกเขา ดังที่เราเห็นในข้อพระคำหลักในวันนี้ อย่างไรก็ตาม เพื่อให้สิ่งนี้เกิดขึ้น พวกเขาต้องยึดมั่นกับคู่สมรสของตน เมื่อท่านต้องการติดกาววัตถุสองชิ้น วัตถุนั้นจะต้องอยู่ใกล้กัน เมื่อคู่สมรสอาศัยอยู่ในรัฐหรือประเทศที่แตกต่างกันเป็นเวลานาน ลูกๆของพวกเขามักจะได้รับผลกระทบในทางลบและอาจจบลงด้วยการเลี้ยงดูโดยผู้ปกครองเพียงคนเดียวหรือโดยคนอื่น พระเจ้าทรงสั่งสอนผู้ปกครองให้อบรมสั่งสอนลูกๆของตน สุภาษิต บทที่ 22 ข้อที่ 6 6 จงฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไป และเมื่อเขาเติบใหญ่ เขาจะไม่พลาดจากทางนั้น แต่ไม่สามารถทำได้อย่างมีประสิทธิผลทั้งทางเสมือนจริงหรือโดยตัวแทน การมีอยู่ทางกายภาพของผู้ปกครองมีผลอย่างมากต่อคุณภาพของการอบรมสั่งสอน และยังทำให้ความผูกพันระหว่างพวกเขากับลูกๆแข็งแกร่งขึ้นอีกด้วย เมื่อทั้งพ่อและแม่อาศัยอยู่ในบ้านเดียวกันกับลูกๆของพวกเขา คู่สมรสจะติดตามและแก้ไขพวกเขาตามที่จำเป็นได้ง่ายขึ้น เรื่องราวของเซรุยาเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่น่าสมเพชที่สุดเกี่ยวกับครอบครัวในพระคัมภีร์ เซรุยาเป็นน้องสาวของดาวิด และเธอมีลูกชาย3 คนคือ โยอาบ อาบีชัย และอาสาเฮล ตลอดทั้งพระคัมภีร์ ผมสังเกตว่าไม่มีการกล่าวถึงพ่อของพวกเขาเลย 1 พงศาวดาร บทที่2ข้อที่ 16 16 และพี่สาวของพวกเขาคือนางเสรุยา และอาบีกายิน บุตรของนางเสรุยาคืออาบีชัย โยอาบ และอาสาเฮล รวม3 คน และผมคิดว่านั่นเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้มีส่วนร่วมในครอบครัวเท่าที่พ่อที่ดีควรจะเป็น แม้ว่าเด็กๆจะเติบโตขึ้นมาเป็นชายชาตรี แต่พวกเขาก็มีจุดอ่อนที่ทำให้พวกเขาต้องล่มจม อาสาเฮลเป็นนักวิ่งที่ว่องไว และครั้งหนึ่ง เขาเคยวิ่งจนถูกฆ่าตาย 2 ซามูเอล บทที่2ข้อที่12ถึง32 12 อับเนอร์บุตรเนอร์และทหารของอิชโบเชตราชโอรสของซาอูล ได้ออกจากมาฮานาอิมไปยังเมืองกิไบโอน 13 และโยอาบบุตรนางสรุยากับทหารของดาวิด ก็ออกไปพบกับพวกเขาที่สระเมืองกิเบโอน และพวกเขาก็นั่งที่ขอบสระข้างนี้ อีกพวกหนึ่งข้างโน้น 14 อับเนอร์จึงพูดกับโยอาบว่า ขอให้พวกคนหนุ่มลุกขึ้นรบกันเล่นให้เราดูสิ และโยอาบตอบว่า ให้พวกเขาลุกขึ้นสิ 15 พวกเขาก็ลุกขึ้นข้ามไปตามจำนวนที่นับไว้ ฝ่ายเบนยามินและฝ่ายอิชโบเชตราชโอรสของซาอูลมี12คน ฝ่ายพวกมหาดเล็กของดาวิดก็มี12คน 16 ต่างก็จับศีรษะคู่ต่อสู้แน่น และปักดาบเข้าที่สีข้างของคู่ต่อสู้ล้มตายด้วยกัน เขาจึงเรียกที่นั่นว่า เฮขัดฮัสซูริม ซึ่งอยู่ในกิเบโอน 17 การสู้รบในวันนั้นดุเดือดยิ่งนัก อับเนอร์และพวกคนอิสราเอลก็แพ้ทหารของดาวิด 18 บุตรทั้งสามของนางเสรุยาก็อยู่ที่นั่นคือ โยอาบ อาบีชัย และอาสาเฮล ฝ่ายอาสาเฮลนั้นฝีเท้าเร็วอย่างกับละมั่งป่า 19 และอาสาเฮลก็ไล่ตามอับเนอร์ไป เมื่อตามไปนั้นก็ไม่ได้เลี้ยวไปทางขวา หรือทางซ้ายจากการตามอับเนอร์ 20 อับเนอร์เหลียวหลังมาพูดว่า นั่นอาสาเฮลหรือ เขาตอบว่า ข้าเอง 21 อับเนอร์จึงบอกเขาว่า จงเลี้ยวไปทางขวาหรือทางซ้าย และจับเอาคนหนุ่มคนหนึ่ง แล้วก็ริบเอาของของเขาไป แต่อาสาเฮลไม่ยอมละจากการไล่ตามอับเนอร์ 22 อับเนอร์จึงบอกอาสาเฮลอีกครั้งหนึ่งว่า จงหันกลับจากตามข้า จะให้ข้าฟาดเจ้าล้มลงดินทำไมเล่า แล้วข้าจะเงยหน้าดูโยอาบพี่ของเจ้าได้อย่างไร 23 แต่เขาก็ปฏิเสธที่จะหันกลับ เพราะฉะนั้น อับเนอร์ก็เอาโคนหอกแทงท้องอาสาเฮล หอกก็ทะลุออกข้างหลังของเขา เขาก็ล้มลงตายอยู่ที่นั่น และทุกคนซึ่งมาเห็นที่อาสาเฮลล้มตายที่นั่นก็ยืนนิ่ง 24 แต่โยอาบกับอาบีชัยไล่ตามอับเนอร์ไป ดวงอาทิตย์ก็ตกเมื่อเขาทั้งสองมาถึงเนินเขาอัมมา ซึ่งอยู่ข้างหน้ากียาตามทางไปถิ่นทุรกันดารเมืองกิเบโอน 25 และคนเบนยามินก็รวมกันตามอับเนอร์ไป เป็นกลุ่มหนึ่ง ยืนอยู่บนยอดเขา 26 แล้วอับเนอร์ร้องถามโยอาบว่า จะให้ดาบกินเรื่อยไปหรือ ท่านไม่ทราบหรือที่สุดจะกลายเป็นความขมขื่น อีกนานสักเท่าใดท่านจึงจะสั่งพวกทหารของท่านให้หันกลับจากการไล่ตามพี่น้องของพวกเขา 27 และโยอาบจึงกล่าวว่า พระเจ้าทรงพระชนอยู่แน่ชั้นใด ถ้าท่านไม่พูดขึ้น พวกทหารก็จะไล่ตามพวกพี่น้องของเขาจนพรุ่งนี้เช้า 28 โยอาบจึงเป่าเขาสัตว์ขึ้น พวกทหารทั้งปวงก็ไม่ไล่ตามอิสราเอล และไม่สู้รบกันอีกต่อไป 29 อับเนอร์กับพวกของท่านก็เดินทางตลอดคืนนั้นในอาราบา เขาข้ามแม่น้ำจอร์แดน ไปทั่วบิดโรน และมาถึงมาฮานาอิม 30 โยอาบก็กลับจากการไล่ตามอับเนอร์ และเมื่อท่านรวบรวมทหารทั้งหมด ทหารของดาวิดก็ขาดไป19คนไม่นับอาสาเฮล 31 แต่ทหารของดาวิดฆ่าคนเบนยามินและคนของอับเนอร์ตายไป360คน 32 และพวกเขายกศพอาสาเฮลไปฝังไว้ในอุโมงค์ของบิดาของเขา ซึ่งอยู่ที่เมืองเบธเลเฮม โยอาบและพวกของท่านก็เดินทางตลอดคืนและมาถึงเมืองเฮโบรนเมื่อรุ่งสาง อารมณ์ฉุนเฉียวของโยอาบทำให้เขาต่อต้านเจ้านายและลุงของเขา ดาวิด จนกระทั่งดาวิดสาปแช่งเขา 2 ซามูเอล บทที่3ข้อที่26ถึง29 26 เมื่อโยอาบออกมาจากการเข้าเฝ้าดาวิด จึงส่งพวกผู้สื่อสารไปตามอับเนอร์ พวกเขาก็นำท่านกลับมาจากที่ขังน้ำชื่อสีรา แต่ดาวิดไม่ทรงทราบ 27 และเมื่ออับเนอร์กลับมาถึงเฮโบรนแล้ว โยอาบก็พาท่านหลบเข้าไปที่กลางประตูเมืองเพื่อจะพูดกับท่านตามลำพัง และโยอาบแทงท้องของท่านเสียที่นั่น ท่านก็ตาย โยอาบแก้แค้นโลหิตของอาสาเฮลน้องชายของตน 28 ภายหลังเมื่อดาวิดทรงทราบเรื่องนี้ พระองค์ตรัสว่า ตัวเราและราชอาณาจักรของเรา ปราศจากความผิดสืบไปเป็นนิจเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ด้วยเรื่องโลหิตของอับเนอร์บุตรเนอร์ 29 ขอให้โลหิตนั้นตกเหนือศีรษะของโยอาบ และเหนือพงศ์พันธุ์ทั้งสิ้นของบิดาเขา ขออย่าให้คนที่มีสิ่งไหลออก คนที่เป็นโรคเรื้อน คนพิการ คนที่ถูกประหารด้วยดาบ หรือคนขาดอาหาร ขาดจากพงศ์พันธุ์ของโยอาบ อาบีชัยหุนหันพลันแล่นในการพยายามฆ่าซาอูล ผู้ได้รับการเจิมของพระเจ้า และดาวิดต้องตักเตือนเขา 1 ซามูเอล บทที่ 26 ข้อที่ 5 ถึง 12 5 แล้วดาวิดก็ลุกขึ้นมายังที่ซึ่งซาอูลทรงตั้งค่ายนั้น และดาวิดก็เห็นที่ที่ซาอูลบรรทมพร้อมกับอับเนอร์บุตรเนอร์แม่ทัพ ซาอูลบรรทมอยู่กลางเขตค่าย และพวกทหารก็ตั้งค่ายรอบพระองค์ 6 แล้วดาวิดก็พูดกับอาฮิเมเลคคนฮิตไทต์ และกับอาบีชัยบุตรของนางเสรุยา น้องชายของโยอาบว่า ใครจะลงไปในค่ายของซาอูลกับเราบ้าง อาบีชัยตอบว่า ข้าพเจ้าเองจะลงไปกับท่าน 7 ดาวิดและอาบีชัยจึงลงไปที่พวกทหารนั้นในเวลากลางคืน และดูเถิด ซาอูลบรรทมหลับอยู่กลางเขตค่าย มีหอกปักอยู่ที่ดินตรงพระเศียรของพระองค์ อับเนอร์กับพวกทหารก็นอนล้อมพระองค์อยู่ 8 อาบีชัยพูดกับดาวิดว่า วันนี้พระเจ้าทรงมอบศัตรูของท่านไว้ในมือของท่านแล้ว บัดนี้ขอให้ข้าพเจ้าแทงเขาด้วยหอกให้ติดดิน ครั้งเดียวก็พอ และข้าพเจ้าไม่ต้องแทงเขาครั้งที่สอง 9 แต่ดาวิดบอกอาบีชัยว่า ขออย่าทำลายพระองค์เลย เพราะใครจะเหยียดมือออกต่อสู้ผู้ซึ่งพระยาเวห์ทรงเจิมไว้ และจะไม่มีความผิด 10 และดาวิดพูดว่า พระยาเวห์ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใด พระยาเวห์จะทรงฆ่าพระองค์เอง หรือจะถึงวันกำหนดที่พระองค์ต้องสิ้นพระชน หรือพระองค์จะเสด็จเข้าสงครามและถูกปลงพระชน 11 ขอพระยาเวห์ทรงห้ามปรามข้าพเจ้าไม่ให้เหยียดมือออกต่อสู้ผู้ที่พระยาเวห์ทรงเจิมไว้ บัดนี้จงเอาหอกที่อยู่ตรงพระเศียรกับเหยือกน้ำ และให้เราไปกันเถิด 12 ดาวิดจึงเอาหอกและเหยือกน้ำจากที่พระเศียรของซาอูล และพวกเขาก็ออกไป ไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้ และไม่มีใครตื่นเพราะทั้งหมดหลับสนิท เพราะพระยาเวห์ทรงทำให้พวกเขาหลับสนิท บุคคลอีกคนหนึ่งในพระคัมภีร์ที่ลูกๆของเขาไม่เติบโตมาอย่างดีคือเอลี ในการศึกษาของผม ผมสังเกตว่าไม่มีการกล่าวถึงบทบาทของภรรยาของเขาในการเลี้ยงดูลูกๆของพวกเขา ดังนั้นผมจึงไม่แปลกใจเลยที่พวกเขาได้กลายเป็นลูกของเบเลียล เป็นภาษาฮีบรู มีความหมายว่าลูกแห่งความไร้ค่า หรือ ผู้คนที่ถูกมองว่าไร้ค่า 1 ซามูเอล บทที่2ข้อที่12 12 บุตรทั้งสองของเอลีเป็นคนอันธพาล ไม่รู้จักพระยาเวห์ บางครั้งการอยู่อาศัยในสถานที่ที่แตกต่างกันอาจหลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับคู่สามีภรรยา แต่ควรเป็นช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น การเป็นพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวเป็นเรื่องที่ท้าทายมาก และผมอธิษฐานขอให้พระเจ้าประทานความเข้มแข็งและสติปัญญาแก่พ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวทุกคนในการเลี้ยงดูลูกๆตามพระประสงค์ของพระองค์ เมื่อพ่อแม่ทั้งสองยังมีชีวิตอยู่และมีสุขภาพดี สิ่งสำคัญคือพวกเขาต้องทำงานร่วมกันเพื่อเลี้ยงดูลูกๆในทางของพระเจ้า ประเด็นสำคัญ เป็นสิ่งสำคัญที่พ่อแม่ทุกคนต้องมีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในการเลี้ยงดูลูกๆในทางของพระเจ้า